สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบางทีเรื่องดีๆ ที่เราอยากให้เกิดจังเลย ทั้งความสุขความสำเร็จเนี่ย มันกลับไม่ค่อยได้หนั่งใจเราเท่าไหร่
ครับผม
แต่ว่าเรื่องไม่ดี เรื่องทุกข์ๆ เรื่องผิดหวังต่างๆ เนี่ย ดูเหมือนจะเข้ามาหาเราง่ายกว่าอีกนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่รู้
เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ
วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยเรื่องนี้กันค่ะ โดยจะลองสำรวจแนวคิดจากพระสูตรหนึ่งชื่อว่า มหาธรรมสมาทานสูตรนะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ทรงชี้เหตุผลเบื้องหลังเรื่องนี้เอาไว้
ครับ
ท่านอธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่า ธรรมสมาทานค่ะ เป็นเหมือนแนวทางการปฏิบัติ 4 รูปแบบที่มันส่งผลต่อชีวิตเราเลย ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในระยะยาวด้วย
ใช่ครับ คือหัวใจสำคัญจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้าใจ หรือที่เรียกว่าวิชา เทียบกับความไม่เข้าใจหรืออวิชชา เกี่ยวกับผลของการกระทำ
อ๋อ ค่ะ
ว่าการปฏิบัติแบบไหนน่ะมันจะนำไปสู่อะไรในท้ายที่สุด คือคนทั่วไปที่เรียกว่าปุถุชนนะครับ ที่อาจจะยังไม่ได้ศึกษาธรรมะอย่างลึกซึ้ง ก็อาจจะขาดความเข้าใจตรงนี้ไป
ค่ะ
ก็เลยอาจจะเลือกทางที่ ผิดพลาดไปบ้าง ต่างจากผู้ที่ได้ศึกษาธรรมะแล้ว หรืออริยสาวก ท่านก็จะเข้าใจแล้วก็เลือกทางที่ถูกต้องได้ ซึ่งนี่แหละครับเป็นคำตอบว่าทำไมสิ่งที่ปรารถนา หรือสิ่งที่ไม่ปรารถนาเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นกับเราได้
การมีวิชาหรือความเข้าใจที่ถูกต้องนี่เองนะคะ ที่เป็นตัวตัดสิน งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าธรรมสมาทาน 4 รูปแบบที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเอาความเข้าใจนี้มาปรับใช้กับการตัดสินใจในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
ครับผม พระพุทธองค์ท่านทรงจำแนกธรรมสมาทาน หรือแนวทางการปฏิบัติไว้ 4 ประเภทนะครับ คือประเภทแรกเลยคือประเภทที่มีทุกข์ในปัจจุบัน และมีทุกข์เป็นผลในอนาคต
ทุกข์ทั้งตอนนี้แล้วก็ทุกข์ต่อไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือการปฏิบัติที่เป็นอกุศล การทำสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ ที่อาจจะทำด้วยความลำบากใจนะ ไม่สบายใจในตอนที่ทำแล้วผลที่จะตามมาในระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นทุกข์อีก
อือหือ
หรืออาจจะนำไปสู่อบายภูมิ คือภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์
ฟังดูแย่เลยนะคะแบบแรก
ครับผม ต่อมาประเภทที่2นะครับ คือมีสุขในปัจจุบัน แต่มีทุกข์เป็นผลในอนาคต
อันนี้ต่างหน่อย สุขตอนนี้ก่อน
ใช่ครับ คือการปฏิบัติที่เป็นอกุศลเหมือนกัน ทำสิ่งไม่ดีเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าทำด้วยความเพลิดเพลิน สนุกสนานมีความสุขในตอนนี้
อืม
แต่ว่าผลระยะยาวกลับเป็นทุกข์เหมือนเดิม นำไปสู่อบายภูมิเหมือนเดิมครับ
ข้อนี้น่าคิดมากๆเลยค่ะ เหมือนกับดักของความสุขสบายระยะสั้นหลายๆอย่างในชีวิตเราเลยเนอะ ที่บางทีเราก็มองข้ามผลเสียระยะยาวไปซะงั้น
ถูกต้องเลยครับ เป็นกับดักจริงๆ ต่อไปประเภทที่ 3 นะครับ คือมีทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุขเป็นผลในอนาคต
อันนี้สลับกันทุกตอนนี้สุขทีหลัง
ครับผม นี่คือการปฏิบัติที่เป็นกุศล หรือการทำความดีที่อาจจะต้องใช้ความพยายาม ความอดทน อาจจะต้องฝืนใจ ลำบากในตอนนี้
ค่ะ
แต่ผลที่ได้ในระยะยาวเนี่ยคือความสุข หรือการได้ไปสู่สุคติ คือภพภูมิที่มีความสุข
นึกภาพออกเลยค่ะ อย่างเช่นคนที่พยายามจะสร้างนิสัยดีๆ ให้ตัวเอง อย่างการออกกำลังกาย หรือว่าการฝึกสมาธิอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ตอนเริ่มมันอาจจะยากอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ
แต่ผลลัพธ์ระยะยาวนี่คือดีแน่ๆ สุขภาพกายสุขภาพใจดีขึ้น
เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับ และสุดท้ายประเภทที่ 4 นะครับ คือมีสุขในปัจจุบัน และมีสุขเป็นผลในอนาคต
โอ้โห อันนี้ดีที่สุดเลย สุขทั้งตอนนี้และสุขทั้งในอนาคต
ใช่ครับ นี่คือการปฏิบัติที่เป็นกุศล การทำความดีที่ทำด้วยความสุขใจทำด้วยความเพลิดเพลินในตอนนี้เลย
อืม
แล้วผลที่ตามมาในระยะยาวก็ยังเป็นความสุขอีกนำไปสู่สุคติเช่นกันครับ
เป็นการจำแนกที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วเหมือนในพระสูตรก็มีอุปมาเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายขึ้นไปอีกด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีครับ
อย่างประเภทที่2ที่ว่าสุขตอนนี้ทุกข์ทีหลังเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนอะไรนะคะ
อ๋อ ท่านเปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำหวานน่าดื่ม แต่ระคนด้วยยาพิษครับ
โหยาพิษเลยเหรอคะ
ครับ คือดื่มตอนแรกมันก็ชื่นใจดีนะ หวาน อร่อย แต่สุดท้ายเนี่ยผลของยาพิษมันก็ออกฤทธิ์ทำให้นำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน หรืออาจจะถึงตายได้เลย
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ น่ากลัวจริงๆ
ส่วนประเภทที่ 3 ที่ว่าทุกตอนนี้สุขทีหลังเนี่ยท่านก็เปรียบเหมือนกันครับ เปรียบเหมือนการดื่มยาที่อาจจะรสชาติแย่หน่อย
ยาขมๆเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านใช้คำว่า มูดเน่าระคนด้วยยาแก้โรค คือเป็นยาสำหรับคนป่วย ดื่มเข้าไปอาจจะรู้สึกไม่ดีเลย ไม่น่าพอใจ แต่ยานี้มันช่วยให้หายจากโรคได้ พอหายแล้วก็มีความสุขในภายหลัง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ยอมทนรับรสขมเพื่อสุขภาพที่ดี
ครับผม และประเภทที่ 4 ที่สุขทั้งตอนนี้และภายหน้า ก็เปรียบเหมือนนมส้ม น้ำผึ้ง เนยใส น้ำอ้อยรวมกัน
ฟังดูน่าอร่อยจังค่ะ
ครับ เป็นเหมือนยารักษาโรคที่ทั้งอร่อย ถูกใจตอนดื่ม แล้วก็ช่วยให้หายป่วยมีความสุขในระยะยาวด้วย
ชัดเจนมากเลยค่ะ อุปมาพวกนี้
ครับ จะเห็นว่าอุปมาเหล่านี้เน้นให้เรามองไปที่ผลลัพธ์ระยะยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยกุญแจสำคัญจริง ๆ ที่พระสูตรนี้ชี้ให้เราเห็นก็คือการรู้ตามความเป็นจริง
ค่ะ
หรือการมีวิชานั่นเอง ว่าการปฏิบัติแต่ละแบบเนี่ยมันให้ผลสุดท้ายเป็นยังไงกันแน่
อืม
พอเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว มีปัญญาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้ถูกว่าควรจะละเว้นแนวทางที่เป็นโทษ คือแบบที่ 1 กับ 2
ที่ถึงแม้บางทีมันจะน่าทำตามใจกิเลสก็ตาม
ใช่ครับ เพราะเรารู้แล้วว่าปลายทางมันไม่ดี แล้วเราก็จะหันมาเลือกปฏิบัติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือแบบที่ 3 และ 4 ได้อย่างเต็มใจมากขึ้น เข้าใจเหตุผลมากขึ้น
ค่ะ
นี่จึงเป็นคำตอบนะครับว่าทำไมเมื่อเรามีวิชาหรือความเข้าใจแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าปรารถนาคือความสุข ความเจริญ มันจึงจะค่อยๆ เพิ่มพูนขึ้น และสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาคือความทุกข์ ความเสื่อม มันก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไป
เป็นการเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปได้ว่า มหาธรรมสมาทานสูตร ให้กรอบความคิดกับเราว่า จริง ๆ แล้วการกระทำต่างๆ ในชีวิตเราเนี่ย มันมี 4 เส้นทางหลักๆ ให้เลือกเดินนะ ซึ่งผลลัพธ์ด้านความสุขความทุกข์ทั้งในวันนี้และวันหน้าเนี่ย มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือว่า เราไม่ควรมองแค่ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบในขณะที่ทำเท่านั้น
แค่ความรู้สึกณปัจจุบันอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้ครับ ต้องใช้ปัญญาพิจารณาถึงวิบากหรือผลที่จะตามมาในระยะยาวด้วยเสมอ ซึ่งความเข้าใจที่ถูกต้องหรือวิชานี่แหละครับ ที่เปรียบเหมือนแสงสว่างนำทางเรา
ค่ะ
ช่วยให้เราเลือกเส้นทางชีวิตที่ไม่นำไปสู่ความเสียใจในภายหลัง แต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน
ข้อคิดสำคัญสำหรับวันนี้ก็คือว่า จริง ๆ แล้วการกระทำของเราในแต่ละวัน ทุกๆ การตัดสินใจของเราเนี่ย มันล้วนการเป็นเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งในสี่นี้อยู่เสมอเลยนะคะ
ครับผม
ก็อยากจะชวนให้เราลองเก็บไปพิจารณาการเลือกของเราในปัจจุบันดูนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังเลือกทางเดินแบบไหนอยู่ เรากำลังเลือกดื่มน้ำหวานผสมยาพิษที่อาจจะให้ความสุขชั่วครู่ แต่ตามมาด้วยความทุกข์ หรือว่าเรากำลังอดทนดื่มยาที่รสชาติอาจจะไม่ถูกปากเท่าไหร่ เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อความสุขที่ยั่งยืนในวันข้างหน้ากันแน่คะ การเลือกนั้นอยู่ในมือของเราเสมอนะคะ